สวัสดีครับวันนี้พบกับดุ๊กนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับวันนี้ดุ๊กจะพามาชมกับแคปยกสูงนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้แต่งอะไรบ้างดุ๊กพาไปชมนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับ ทาโคม่าครับจะมีจุดพิเศษตรงที่มีโลโก้โตโยต้านะครับสีเทานะครับแล้วก็มีไฟ daylight สี่จุดนะครับเพิ่มความสวยงามครับพร้อมโลโก้สีนะครับให้ความสวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างนะครับมีแผ่นกันกระแทก จี อาร์ Sport นะครับเป็นสีแดงนะครับ คันนี้เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับพร้อมซุ้มล้อนะครับเราทำมาให้นะครับตอนแรกมันจะเป็นแบบไม่มีซุ้มล้อครับคันนี้เพิ่มซุ้มล้อสีดำด้านเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับ คันนี้นะครับใส่โช้ค Profender นะครับ พี เอ จี ครับพร้อมตัวปีกนกนะครับยกสูงนะครับคันนี้ยกสูงขึ้นข้างหน้าสามนิ้วนะครับข้างหลังสองนิ้วนะครับพร้อมกับล้อแม็กนะครับลาย Oasis นะครับขอบ สองเจ็ดห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับคันนี้ขอบสิบแปดเลยครับ ด้านข้างนะครับเปลี่ยนโลโก้สัญลักษณ์นะครับเป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับ รวมถึงมือจับประตูนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างบ้างครับ คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับคอก Outlander นะครับ ช่วยเพิ่ม การใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ของแล้วก็ความสวยงามนะครับให้ความสวยงามมากๆเลยครับเป็นตัวขายดีนะครับ พิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับแถม กล้องมองหลังนะครับเพิ่มเข้ามา ใช่ครับพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยพร้อมโลโก้ ROGUE นะครับแล้วก็ โลโก้ทั้งหมดจะเป็นสีดำเดียวกับตัวรถนะครับ ดูด้านข้างบ้างครับ นี่ครับให้โลโก้ ROGUE มาเลย มีรถพร้อมส่งมอบนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถนะครับก็สามารถติดต่อดูเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ พิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับแถมชุดแต่งเลยครับฟรีรอบคันแบบนี้เลยใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ